ครับสำหรับจุดเริ่มต้นของโครงการนะครับน่าจะมาจากสองปัจจัยใหญ่ๆนะครับปัจจัยแรกคือยุทธศาสตร์ในการ จัดหาเรือของกองทัพเรือนะครับแผนพัฒนากำลังรบของกองทัพเรือเนี่ยมีความต้องการที่ต้องการเรือรบตรวจการขนาดใหญ่ที่มีประสิทธิภาพในการที่จะออกไปตรวจการไกลฝั่งนะครับแล้วก็ประกอบกับพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับที่ทรงดำริไว้ในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับว่า เมื่อกองทัพเรือต่อเรือตรวจการ ชุดต่อเก้าหนึ่งได้แล้วก็ควรจะขยายแบบต่อเรือให้ใหญ่ขึ้นนะครับก็น่าจะเป็นปัจจัยสองปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดโครงการนี้ขึ้นมาเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สำหรับการดำเนินการต่อเรือหลวงกระบี่นะครับเราจะแบ่งเป็นสอง ขั้นตอนใหญ่ๆนะครับขั้นตอนแรกเป็นการจัดหาแบบซึ่งกองทัพเรือนะครับได้ตั้งกรรมการพิจารณาจัดหาแบบนะครับ ในที่สุดเราก็ได้แบบเรือของบริษัท บี เอ อี Surface Fleet ของประเทศอังกฤษนะครับมาเป็นแบบในการต่อ ในส่วนต่อไปเนี่ยเราก็จะดำเนินการต่อทางกองทัพเรือก็มอบหมายให้อู่ราชนาวีมหิดลอดุลยเดช เป็นผู้ต่อเรือลำนี้นะครับ ส่วน จากนั้นก็จะมีบริษัทอู่กรุงเทพนะครับมาร่วม เป็นบริษัทเอกชนนะครับซึ่งอยู่ในความดูแลของกองทัพเรือมาร่วมในการจัดหา แพ็กเกจนะครับคือวัสดุอุปกรณ์สำหรับเรือลำนี้แล้วก็ส่งถ่ายเทคโนโลยีให้นะครับคือรับเทคโนโลยีมาจากบริษัทประเทศอังกฤษแล้วก็มาถ่ายทอดให้กับบุคลากรของพวกเราเป็นคนต่อนะครับเมื่อ เกิดความสำเร็จนะครับผมก็คิดว่าเรือลำนี้เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับของ กองทัพเรือเองและก็ของประเทศชาติ สอให้เห็นถึงศักยภาพในการต่อเรือของประเทศว่าในการต่อเรือขนาดใหญ่และมีความสลับซับซ้อนเนี่ยประเทศไทยเราสามารถจะทำได้และจะทำได้ดีต่อไปในอนาคตครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับทรงมีพระอัจฉริยภาพในด้านการต่อเรือที่ดีมากนะครับทรงต่อเรือใบที่ใช้ในการแข่งขัน เองนะครับแล้วสิ่งที่สำคัญที่เป็นพระมหากรุณาธิคุณกับกองทัพเรือคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้นำแบบเรือนะครับเรือชุดต่อเก้าหนึ่งนะครับมาจากประเทศเยอรมัน ก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ทางกองทัพเรือนะครับได้มีการต่อเรือสมัยใหม่ขึ้นมานะครับ ก็มีความภูมิใจและก็มีความปิติยินดีนะครับที่ได้ทำงานถวายพระองค์ท่านนะครับในสิ่งที่พระองค์ท่านมีความสนใจในด้านโดยเฉพาะในด้านการต่อเรือซึ่งสอดคล้องกับตัวผมเองที่ได้เรียนจบนะครับทางด้านวิศวกรรมต่อเรือมาครับ